แกไปยอมมันทำไม เห็นแกตำแหน่งเล็กๆในบริษัทที่มันโยนให้แค่นั้นเองเหรอ
ก็ผมไม่เก่งไงครับพี่ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแถมงานบริหารน่ะ มันหนักเกินไปนะผมไม่อยากทำหรอก
แต่แกก็ไม่ควรสนับสนุนมัน
พี่เมย์ ทำไมพี่เมย์ออกจากโรงพยาบาลน่ะหมอยังไม่ออกมาเลย
ถ้าพี่ไม่ออก พี่จะเห็นกับตาไหมว่าแกสองคนไม่มีปัญญาปกป้องบริษัทของเรา ปล่อยให้ตกไปอยู่ในมือของคนอื่นอะ
พี่เมย์ตอนนี้พี่เมย์ต้องพักผ่อนก่อนหยุดคิดเรื่องนี้ก่อนครับถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
ฉันไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอก และฉันจะจัดประชุมคณะกรรมการบริษัทใหม่ ให้เขาเลือกตั้งประธานอีกครั้ง แกสองคนต้องสนับสนุนฉัน เอาบริษัทคืนมาจากคนอื่นให้ได้
พี่เมย์ครับ ผมคิดว่าผมจะไม่อยู่เมืองไทยต่อ
ไม่ได้ แกต้องอยู่
ถ้าพี่อยากให้ผมอยู่ เพียงแค่ต้องการหุ้นของผมพี่เอาไปเลยครับ
ฉันไม่เคยอยากได้หุ้นของแกเลยยุ แกสองคนไม่สงสัยเหรอ ว่าทำไมนางเกดถึงได้ขึ้นเป็นประธาน
ก็ เพราะคุณพ่อเสียไงครับ
พ่อตาย ฉันตาย มันได้ขึ้นเป็นประธาน เรื่องนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ
พี่เมย์มันไปกันใหญ่แล้วคนอย่างคุณเกศจะไปฆ่าใครได้ครับ
มันได้ทั้งนั้นแหละยุ คนที่มีผัวแก่มันไม่เคยหวังอะไรนอกจากเงิน มันฆ่าพ่อของเรา ได้ยินไหมว่ามันฆ่าพ่อของเรา โอ๊ย
เฮ้ย พี่เมย์
พี่เมย์
พี่เมย์ พี่ไม่เป็นไรครับ พี่เมย์ หายใจเข้าลึกก่อนพี่
คะ
ผมอยากขอโทษครับ เรื่องที่พี่เมย์ทำกับคุณวันนี้
ไม่เป็นไรค่ะ คุณเมย์เขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว แล้วตอนนี้คุณเมย์เป็นไงบ้างคะ
พี่กำพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับ คงต้องพักฟื้นอีกหน่อย
คุณเมย์คงจะเครียดอะ ที่อาจได้ตำแหน่งนี้ คุณยุมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณรักพ่อผมไหมครับ
คุณยูคิดว่ายังไงล่ะคะ
ผมแค่คิดว่าผู้หญิงที่เก่งแบบคุณ มีตัวเลือกตั้งมากมาย ทำไมถึงเลือกแต่งงานกับพ่อผมล่ะครับ
คุณคิดว่าอาแต่งงานกับเจ้าสัวเพราะว่าเงิน
เปล่าครับ
แล้วก็คิดด้วยใช่ไหมคะว่าอาเป็นคนฆ่าเจ้าสัว
ยังคงคิดถึง แค่เธอ ต่อให้ดวงตะวันลาลับไป อีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิมทำใจไม่ไหว